รถไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นเนี่ยไม่ได้โด่งชันเหมือนเดิมละ ตัว Hybrid ขายดีขายดีมากเลยนะครับ Plug-in Hybrid ขายเพิ่มขึ้น แต่ยังสู้ Hybrid ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลก็เลยพิจารณาเรื่อง Plug-in Hybrid ให้มีส่วนลดภาษีเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ทำให้ราคา ของ Plug-in Hybrid เนี่ย ถูกลง
กล้าทุกความท้าทาย ฟอร์ด เอเวอเรสต์
ฟิล์มกรองแสงและฟิล์มแรปกันรอยรถยนต์ ฟินิกฟิล์ม
รถทั่วไปเนี่ยที่เป็นรถสันดาปภายในเนี่ย เราเรียกว่า เป็นรถพื้นฐานก็แล้วกัน เราใช้รถประเภทนี้มาเนี่ยโอ้โหเป็น10 ปี เรียกว่าเกือบจะ100 ปีก็ว่าได้ ตอนนี้มันเริ่มจะมีไอ้พลังงานทางเลือกเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ซึ่งพลังงานทางเลือกเนี่ยเป็นไปได้ที่จะกระโดดไปเป็นไฟฟ้าเลย บางประเทศก็คิดเป็นเรื่องของไฮโดรเจน พลังงานที่ได้มาจากแสงอาทิตย์ พลังงานจากน้ำหรืออะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนทางเลือก ถ้าเรามามองรถธรรมดาสันดาปเนี่ยเป็นเหมือนพื้นฐาน คนที่จะกระโดดไปใช้รถพลังงานทางเลือกที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยคือกระโดดสูงเอาว่างั้นเถอะ เพราะมันจะมีข้อแม้ต่างๆ ซึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยเยอะพอสมควร จากการที่เราเติมน้ำมันซึ่งทำง่าย ปั๊มน้ำมันมีทั่วไปและใช้เวลาไม่นานที่จะเติมเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องชาร์จไฟ แล้วก็ใช้เวลานาน คราวนี้ก็มีคนคิดว่าแทนที่มันจะกระโดดสูงแบบนั้นเนี่ย เอาตรงกลางๆให้คนเลือกก่อน ตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่ยังใช้น้ำมันอยู่ แต่ว่ามีสิ่งช่วยก็คือเอาไฟฟ้าที่เกิดจากการใช้น้ำมันเนี่ยเอามาเป็นพลังขับได้ด้วย ตรงนี้นี่ก็คือเป็นที่กำเนิดของรถที่เราเรียกว่าเป็น Hybrid กับ Plug-in Hybrid รถสองประเภทเนี่ยที่ต่างกันก็คือว่า Hybrid เนี่ยไม่ต้องเสียบที่ชาร์จ ก็ใช้น้ำมันทั่วไปเนี่ยแล้วใช้ไอ้สิ่งที่เหลือใช้ของน้ำมันเนี่ยเอามาเป็นพลังงานไฟฟ้า และเอาไฟฟ้าเนี่ยมาช่วยขับ แต่พอมาเป็น Plug-in Hybrid เนี่ยมีการชาร์จด้วย มันก็คล้ายๆไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ แต่ว่าการเก็บไฟเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่ากับรถไฟฟ้า ก็คือใช้หมดระยะทางที่แบตเตอรี่เขาสามารถที่จะให้วิ่งได้ ก็ใช้น้ำมันไป คนก็เริ่มจะนิยม คือทั้ง Hybrid แล้วก็ Plug-in Hybrid ซึ่งผมมองว่าเป็นสะพานเชื่อม ก่อนที่จะไปถึงรถไฟฟ้าสำหรับคนที่อยู่ในสังคมของการใช้รถสันดาปภายในครับ คือถ้ามองตัวยอดขายเนี่ยนะครับในปีที่ผ่านไปเนี่ยโดยเฉพาะในงานของเรานะครับในตอนสิ้นปีเนี่ย มันโตขึ้นมาจากประมาณตัวเลขหลักเดียวนะครับประมาณ 5-8% เนี่ยขึ้นมาเป็น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยขึ้นเยอะทีเดียวนะครับแต่คราวนี้พอหมดงานของเราแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขประมาณ 3-4 เดือนแรกเนี่ยของปีนี้นะครับ รถไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นเนี่ยไม่ได้โด่งชันเหมือนเดิมละ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะระนาบมากขึ้น อันนี้ก็คงจะเป็นทั้งสองอย่างคืออย่างแรกก็คือว่าตลาดรถบ้านเราเนี่ยใน 2-3 ปีเนี่ยมันตกปีที่แล้วนี่ตก 25% แล้วก็ 4 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยยังตกอีกประมาณ 5% ตรงนี้นี่ก็เป็นอะไรที่ดูเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดทั้งหมดของประเทศเราเนี่ยลดลงส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Hybrid ขายดีมากเลยนะครับ Plug-in Hybrid ขายเพิ่มขึ้น แต่ยังสู้ Hybrid ไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลก็เลยพิจารณาเรื่อง Plug-in Hybrid ให้มีส่วนลดภาษีเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ทำให้ราคา ของ Plug-in Hybrid เนี่ย ถูกลงจากเดิม ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าก่อนที่เราจะกระโดดไปเป็นไฟฟ้าเนี่ย Plug-in Hybrid ในบ้านเราเนี่ยก็คงจะมีบทบาทเข้ามาพอสมควรทีเดียวครับ ในอดีตที่ผ่านไปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยส่งเสริมบริษัทต่างๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์เนี่ยนะครับ ทำระบบไฟฟ้าขึ้นมาเลย EV เลย ทั้งนี้เพื่อจะแข่งขันกับ ประเทศต่างๆทำสันดาปคือตามไม่ทัน ก็เลยกระโดดข้ามเลยไปทำไฟฟ้าเลยแล้วก็รัฐบาลส่งเสริมแต่ว่าจีนก็มองเห็นครับว่า คนที่จะกระโดดไปเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันเริ่มจะมีขีดจำกัดละ เขาก็เลยเอา plug-in hybrid เนี่ย เข้ามาพัฒนาด้วย แต่ทำยังไงที่จะทำให้ plug-in hybrid เนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้น คือปกติเนี่ยอาจจะวิ่งได้สักประมาณ 500-600 กิโล ซึ่งมันอาจจะยังมีข้อจำกัดทางด้านระยะทาง ก็เลยเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านระยะทางเนี่ยให้กับ plug-in hybrid แต่ plug-in ก็เหมือนกับไฟฟ้าคือต้องชาร์จเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยต่อไปถ้าพัฒนาขึ้นมาถึง 1,000 กิโลเมตรได้นะครับต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ย ผมว่ารถ plug-in hybrid ที่จะทำต่อไปเนี่ย จะมีอนาคตที่เรียกว่ามาทดแทนหรือว่ามาเป็นบันไดขั้นอีกขั้นหนึ่งของรถไฟฟ้าก่อนจะกระโดดข้ามไปเป็นรถไฟฟ้าทันทีเลยครับ นโยบายของรัฐบาลก็คือตอนนี้เนี่ยรถที่วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับเขาจะมีระยะทางผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แต่ถ้าวิ่งได้เกินนั้นเนี่ยภาษีจะเสียน้อยลงจากทั่วไปที่วิ่งไม่ถึงเนี่ยก็จะเสีย 10% แต่ถ้าวิ่งได้เกินระยะที่เขากำหนดเนี่ยภาษีเหลือ 5% เพราะนั้นภาษีลดลงครึ่งเลย มันก็จะทำให้ราคาจำหน่ายของรถ Plug-in Hybrid เนี่ยต่ำลง Plug-in Hybrid ในยุคใหม่ที่เขาพัฒนาให้ได้ระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็จะเป็นตัวแทน ของยานยนต์ที่อยู่ตรงกลาง ก่อนที่จะกระโดดจากเรื่องของสันดาปเนี่ยไปเป็นไฟฟ้าผมว่าก็จะมีผลพอสมควรทีเดียวครับที่จะกระทบกระเทือนกับรถที่เป็นไฟฟ้าล้วนตอนนี้ภาษีใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ราคา Plug-in Hybrid ถูกลง มันก็จะเข้าไปใกล้เคียงกับรถไฟฟ้ามากขึ้น ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจขึ้นครับ